นี่นะคะคุณหมอก็ได้มาแล้วนะคะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณหมอจะมาเยี่ยมคำหมื่นอีกนะคะ มาตรวจดูดวงตาของคำหมื่นอีกวันนะคะแม่แม่ เป็นอีกวันนะคะ ที่คุณหมอได้มาตรวจนะคะ เพราะว่า คำหมื่นยังน้ำตาไหลอยู่เลยนะคะ ยังไม่หยุดนะคะแม่แม่ นี่นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้คุณหมอจะมาดูอาการคำหมื่นอีกวันหนึ่งนะครับผม
แต่วันนี้ไม่ค่อยแบบว่าไง
วันนี้ไม่ค่อยไหล ครับคุณหมอ
นี่นะคะ ที่แม่ๆทุกท่านได้ถามว่าได้
ได้ครับวันนี้รู้สึกว่า
บอกคุณหมออีกหรือเปล่านะคะแม่ๆ
ดีกว่าทุกวันเลยคุณหมอ
วันนี้คุณหมอได้มาตรวจอีกแล้วนะคะแม่ๆ
ปกติไม่ ลืมตาแล้วก็ไหลลง นี่นะครับมีวันนี้ครับผม
ดีขึ้นบ้างไหมคะตอนใช้ยาไป
ไหลทุกวันเลยครับไหลแรงทุกวันเลยมีวันนี้ครับผมคุณหมอ
นี่นะคะคุณหมอก็ได้มาแล้วนะคะแม่ นี่นะคะ เจ๊อ้วนของเรานะคะ วันนี้นะคะ ดูนะคะ จะพาแม่แม่มาดูคำหมื่นใกล้ๆอ้าวแป๊บนึง ไหลนะคะ นี่นะคะ ข้างดวงตาที่ ดีนะคะ ข้างที่เสียข้างที่น้ำตาไหลนะคะแม่แม่ ยังไหลอยู่นะคะแม่แม่ยังไม่หยุดไหลนะคะเรามาดูบัวตองกันนะคะ ว่าบัวตองเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะ บัวตองของเราก็มีซึมนิดนึงนะคะแม่แม่ ยังไม่มีอะไรกินจะมาจ้าทำไม ไหนขอดูตาหน่อย นี่นะคะ บัวตองนะคะ นะคะ น้องไม่นิ่งนะคะแม่ ของน้องบัวตองเนี่ยจะซึมขอบตานิดเดียวนะคะ แต่ของคำหมื่นของเรานะคะคำหมื่นยังไหลเวลาเรา หลับตานะคะ ลืมตาหลับตาจะเป็นเม็ดน้ำไหลเลยนะคะ แต่วันนี้ ก็ดีขึ้นนิดนึงที่พอจะลืมตาได้ทุกวันคำหมื่นของเราไม่ค่อยลืมตาเลยนะคะแม่ โยกทำไม
ครับตอนนี้ผมไปรับยามานะครับผม ทางพอดีทางคุณหมอไม่ให้ถ่ายนะครับ ไม่ พอดีไม่
พอดีวันนี้มีหมอผู้ชายเนาะ
ได้ให้ถ่าย ครับไม่ให้ถ่ายก็เลยนี่ครับ
ไม่ให้ถ่ายนะคะแม่ๆวันนี้นะคะ
ก็ให้ยามานะครับผม เพิ่มเติมนี่ก็
เป็นยาอะไรคะ
อันนี้เป็นยาเดิมนะครับ
ยาหยอดใช่ไหมคะ
ยาหยอดยาเดิมยาล้างยาเดิมนะครับแล้วก็ เพิ่มเติมก็คือยาตรงนี้นะครับยาป้ายนะครับ
ยา เป็นยาป้ายนะคะแม่
ครับยาป้ายก็ให้ถุงมือ มาใส่เป็นเวลาป้าย
ๆ จะได้สะอาด
ตานะครับผมให้ถุงมือมา คือวันนี้ ถามว่าดีขึ้นไหมวันนี้ดีขึ้นมากเลยนะครับ
ดีขึ้นเนาะ แต่ก็มีไหลแต่ว่าไม่เป็นคราบเหมือนทุกวันใช่ไหม
แต่ว่า ยังไม่ไหลเหมือนทุกวันทุกวันนี้จะไหลจน
จนเปียก
แทบจะลืมตาไม่ได้เลย
แต่วันนี้พอยังลืมตาได้นะคะ
เพราะว่า วันนี้ พูดง่ายคือวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ
ใช่ค่ะ
อากาศไม่ร้อนนะครับเขาก็ได้ยืนได้พักผ่อนเต็มที่นะครับผมก็ได้พักผ่อนเต็มที่ ไปดูกันนะครับ
เราไม่ได้นิ่งเฉยนะคะแม่ๆวันนี้คุณหมอก็ได้มาดูอีกวันแล้วนะคะ
นะครับ หมอวันนี้มาดูครั้งที่สองแล้วนะครับตั้งแต่ วันนั้นนะครับเพราะว่าหมอก็ไม่ให้ถ่ายนะครับก็ให้ยา นี่ก็ยังไหลอยู่นะครับ
ไหลอยู่นะคะ
แต่ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับดีขึ้นเลย
ดีกว่าทุกวันใช่ไหม
ดีกว่าทุกวันนะครับทุกวันนี้จะลืมตาไม่ได้เลยนะครับ หาเอายาให้น้องกินก่อนนะครับ
นะคะคำเหมือนของเรานะคะอย่าเอางวงไปจับงวงเปื้อนดิน นี่นะคะก็ยังมีเปียกอยู่นะคะแม่ บัวตองก็ซึมขอบตาอยู่นะ
เราก็ถือว่า วันนี้ดีใจเลยครับผมเห็นเขา
เห็น ดีขึ้น
ไม่มีน้ำตาไหลแล้วนะครับก็ดีขึ้นนะครับผม กลัวอย่างเดียวคือกลัวเขาจะลามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
เราแบบ มาอีกฝั่ง
ครับผม วันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ฝาก ขอความ เมตตานะครับผม จากทุกท่านทุกคนนะครับผม ขอความช่วยเหลือพูดง่ายคือขอความช่วยเหลือนะครับ ผมทุกท่านในคนเมตตานะครับร่วมสมทบทุนทำกันศาสตร์ บังแดดบังฝนให้กับ
บังแดด ฝั่งนี้นะคะฝั่งซ้ายนะคะ
คำหมื่นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้แดดเริ่มจะมาแล้วนะครับโดนแดดเต็มๆเลยนะครับตอนนี้โดนแดดเต็มๆเลยก็ ฝากเป็นกำลังใจเข้ามาเป็นกำลังใจอุดหนุนผลไม้ นะครับ ในเวลา 18 นาฬิกาของวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผม ท่านใดที่อยากจะร่วมเติมคะแนนก็เรียนเชิญนะครับ ผม แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ผมที่ คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ผมคอมเมนต์เข้ามา ส่งกำลังใจหรือว่าร่วมเติมคะแนนเข้ามาแล้วนะครับ ก็มีนะครับ ผม หลายๆท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะแจ้งรายชื่อที่ท่าน ร่วมเติมคะแนนเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันอีกเย็นนี้นะครับ ผมในไลฟ์สดนะครับ ผลไม้เพื่อสมทบทุนทำกันศาสตร์ บังแดดบังฝนให้กับคำหมื่นนะครับ จะได้หายนะครับ วันนี้ก็ได้ยาจากคุณหมอคุณหมอมาดูอาการแล้วนะครับ ผมคุณพ่อคุณแม่ทีผมไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ ผมไม่ได้นิ่งเฉยแล้วก็ดูแลเขา เต็มที่เลยนะครับ ผม ก็ฝากไปด้วยนะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจเมตตาพังคำหมื่นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ